โอ้โหกลับสวัสดีท่านผู้ชมที่กันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับไอ้นารา นะครับผม แล้ววันนี้นะครับจะเป็นการผจญภัยของไอ้นา รา นะครับอุ้ยกล่องเงินนะครับ เราต้องไปเกกล่องเงินนะครับ โอ้ ไอ้หน้าหล่อมีเงินเยอะมากเลย เห็นไหมครับไอ้หน้าหล่อ111 Blox Fruits มา หลังแรกอันนี้ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการผจญภัยของไอ้หน้าหล่อ เป็น Blox Fruits เดอะซีรีย์ตอนแรกนะครับ quest เลยน้อง เอา quest มา ช่วย ดูเนาะดูเนาะ ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ ถ้าคอม lag ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีช่วงนี้คอมมันกากๆใช่ไหม
อืม โอ
ที่จริงมันลื่นนะ
้
ถ้าไปอัดคลิปอะไม่รู้เป็นไรละอัดคลิปเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เฉพาะแบบ Blox Fruits นะ
เอ้าสวัสดีครับ
อันนี้
อันนี้น้องชายนะครับ
ใช่ครับปึ๊บปึ๊บเอาว่ะ เราจะจัดการแบบนี้ไม่ได้นะครับ ผมเดี๋ยวเจอพลังไอ้หน้ารอของจริงนะครับ ดูนะครับ ตอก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  ตอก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 เป็นไงครับ อันนี้พลังของไอ้หน้าหล่อ อุ้ยตอกตอกตอกเข้าหน้าเข้าหลัง
Oh my God!
เข้าออกเข้าออกเลยนะผู้ชม เรียบร้อยจะเสร็จ quest หนึ่งละ วู้ ดังไปว่ะ
上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、ポケモンども。おいおいおい。おいおいおい。上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい。ポケモンども。
เจอไอ้หน้ารอตอกสดๆนะครับ เป็นไงครับผมหล่อไหม วู้หล่อใช่ไหมล่ะครับ เรียบร้อยผมเวล10แล้วท่านผู้ชม แล้วผมจะไปลุย ลุยละ ไปลุยไปลุย เกาะต่อไปจะเป็นเกาะลิงนะท่านผู้ชมก็คือ
เฮ้ย
เกาะนี้นะครับลิงจิ๊กจิ๊ก
ก็
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกคือเสียงเรียกของลิง
เอ้ย พี่ใจพี่ใจ
ไป
พอดีเราว่ายน้ำไปก็ได้ดิ
ไม่ช้า ไปครับท่านผู้ชม ก็ต่อไปก็นู่นนะถึงนู่น ไม่ต้องก็ได้ผมรู้อยู่แล้วผมเล่นบ่อย ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะตบลิงให้ดู บอกเลยว่าตบลิงเจ๊กๆแค่นี้ง่ายมากนะท่านผู้ชมก็เหมือนตบไก่นั่นแหละ
ใช่
เหมือนตบไก่มาทอด KFC กินนั่นแหละท่านผู้ชม นะ นี่ เช็ค spawn point ก่อน เดี๋ยวมันมีคนมาตุยตูดเรานะ ต้องระวังนะโอ้ โห แล้วก็ต้องไปรับ
เฮ้ย
quest ก่อนเนาะผู้ชม ปึ๊บ
อุตส่าห์เข้า Roblox มาแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บโอ้โห
ผมจะไปหาไอ้หน้าหล่อให้ได้
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ ร้อย
อ้าวคุณไม่เก็ตกัน
ผมบอกแล้วว่าตบลิงก็เหมือนตบไก่ ใช่ไหม
เออใช่ มันก็เร็วเหมือนกันเนาะ ตรงนี้อาจจะพี่ใจตรงนี้อาจจะมีเสียงนิดนึงนะ
ปึ๊บ ไม่ได้
ไม่ได้
ปึ๊บ ถ้าแหลกๆค้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า EP นี้คอมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ ลิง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  ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมแสงมาเสียงนี้ พระหรือแสง รอเอาผลเผื่อได้ฮ่าฮ่า เอาอัพก่อนนะ หาผลอยู่สัตว์อยากได้สัตว์โลเกีย โอเค มากมาก กากมาก กากมากครับ ปึ๊บ อ๋อเปิดอันนี้อยู่นี่เอง โอเคดีขึ้นไหม ไปเราจะไปสู้กับดีขึ้นดู
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหมกูได้กินความกลัวกระจายเดี๋ยวกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ โดนไข่ย้ำตายนานานากูแปลงร่างได้ลานานาหมาป่าเดียวได้สายสายสาย หยีหยีหยีโดนกัดเกือบตายลายลายลายมึงนี่ไม่ได้นายนายนายหมาป่าเดียวได้ลายสายสายเออเอออู้ เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวได้เดี๋ยวกูออกลามึงระวัง
ตุ้มตามเลยนะท่านผู้ชม
ใช่ตู้ต่ำ
เฮ้ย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  ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ใช่ ยายายา เจ้ากอริลลาลิงกับกอริลลา
เรียบร้อยท่านผู้ชมมูเวลกูเด้งรัวๆเลยนะ อุ้ยมันฟาร์มยากว่ะตรงเนี้ยกว่าจะได้ quest หนึ่ง แบบจะเรียกว่าเลือดมันเยอะก็ถูก แต่ละตัวโห ไม่ไหวไม่ไหว ท่านผู้ชม ผมว่ากดอะไรไว้วะ ไม่มีครับ จะได้โซยหน่อยนะท่านผู้ชม โซยอย่างอร่อยเลย อุ้ยได้บนเสียงน่าอิจฉา อย่า คุณคุณฆ่าผู้เล่นใหม่ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ ใส่เลย เพน เป็น มึงเป็นจุดจุดอะไร เป็น KUY อะไรอ่ะเป็น KUY อะไรเอาง่ายๆ
KY คืออะไร โอ้รู้แล้วรู้แล้ว
ส่วน มึงเป็น ไรฮะ เป็นไรอย่ามาทำผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยคุณเริ่มก่อนนะผมไม่ผิดใช่ไหม
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหมกูได้กินความกลัวกระจายเดี๋ยวกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ โดนไข่ย้ำตายนานานากูแปลงร่างได้ลานานาหมาป่าเดียวได้สายสายสาย หยีหยีหยีโดนกัดเกือบตายลายลายลายมึงนี่ไม่ได้นายนายนายหมาป่าเดียวได้ลายสายสายเออเอออู้